พระเอกณเดชน์คุกิมิยะรับประกันความมันทะลุจอกับฉากปิดกล้องไคลแม็กซ์ของครอบครัวตัวยอ ที่พี่ยักษ์สลัดภาพสะอาดใสมาในลุคมอมแมมเลือดกลบมือ ถือปืนโชว์ซิกแพคลุยปราบผีชุดดำแบบเป็นไงเป็นกัน รวมกับน้องๆ เดนิสเจลินชา จูเนียร์กาดบัณฑิต เฟรนพีรกฤตมิมรัตนวดี นีน่าณัฐชา และน้องเขยมีนพีรวิทย์ที่อยู่ในสภาพลุยฝุ่นลุยผีไม่ต่างกัน ฉากนี้ถ่ายทำวันสุดท้ายตั้งแต่เช้ายันมืด บู๊ยาวต่อเนื่องไม่พัก มาดูกันว่าพี่ยักษ์จะล้างแค้นผีชุดดำแล้วช่วยครอบครัวไว้ได้ไหม ซื้อบัตรด่วนแล้วมาลุ้นบทสรุปตำนานสุดหลอนในธี่หยด สอง ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
โอ้เดือดเดือดกว่าภาคแรกเยอะครับ ภาคแรกปืนลูกซองกระบอกเดียว ภาคนี้ไม่พอ ภาคนี้ขนมาทุกอาวุธสงครามเลยโอ้แล้วก็มีของขลังของศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เห็นอยู่ในมือนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ไม่บอกดีกว่าว่าอะไรให้ไปดูในหนังเอา
ถ้าเห็นพี่แบร์คือสภาพคนเละ เละแบบเละมากคือไม่หลงเหลือความเป็นณเดชน์คูกิมิยะแล้วตอนนี้ความพิเศษของเราคือจะมีการบู๊เพิ่มขึ้นมาเฮ้ยบทเราเท่ขึ้นนะเราไม่ได้กระจอกแล้วนะ
เป็นกองที่สนุกสนานแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้กลับมา
แย้มที่มีสอง part เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็น part ที่แรงขึ้นนะคะรอบนี้
หนูทำเต็มที่มากเลยค่ะให้ดูหนูหน่อยนะคะ